เปลี่ยนเยอะเวอร์ คนไทยจะรับได้ไหม GWM เปิด Ora Lightning Cat คันผลิตจริง จู่ๆวันนี้ GWM เซอร์ไพรส์คนทั้งโลก ด้วยการขนทัพรถยนต์ Ora มาโชว์โฉมที่งาน IAA Mobility สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมืองมิวนิก ประเทศเยอรมนี หรือบางคนคุ้นเคยกันดีในชื่อเดิมว่า แฟรงก์เฟิร์ต มอเตอร์โชว์ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนรูปแบบการโชว์แบบใหม่ที่เปิดโอกาสให้ทุกบริษัทขนนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์และสิ่งแวดล้อมในคราวเดียวกัน GWM เปิดตัวในฐานะจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นตลาดรถไฟฟ้าในยุโรป โดยใช้ชื่อแบรนด์ว่า GWM Ora โดยรุ่นรถจะเรียกสั้นๆง่ายๆว่า Ora Cat แต่จะต่อท้ายด้วยตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรก็ว่ากันไป คราวนี้ก็เรียกว่า GWM เอาจริงเอาจังกับตลาดโลกไม่ใช่น้อย แต่หนึ่งไฮไลท์สำคัญสุดๆ ถึงที่สุดก็คือ จู่ๆ GWM ดันเปิดตัว Ora Lightning Cat เวอร์ชั่นผลิตจริงที่งาน IAA Mobility สองพันยี่สิบเอ็ด เฉยเลย โดยดีไซน์โดยรวมจะไม่แตกต่างจากรถต้นแบบมากนัก มีความเปลี่ยนแปลงแค่กระจกมองข้างที่เปลี่ยนมาเป็นบานกระจกมาตรฐาน เปลี่ยนลายล้ออลลอยที่ดูน่ารักยิ่งขึ้น แต่ทว่าดีไซน์ครึ่งคันหลังกลับมีความเปลี่ยนแปลงเยอะเกินไปเกือบจะเหมือนเป็นคนละคัน คือมีการเปลี่ยนเนื้อเหล็กบานประตู ลดความโฉบเฉี่ยวลง ปรับความตั้งชันของเสาสี่ และปรับกระจกโอเปร่าด้านท้ายให้กว้างยิ่งขึ้น และที่สำคัญก็ดูเหมือนว่าแนวลาดของเส้นหลังคา ก็ไม่ลาดเทหุบลงไปเหมือนกับรถต้นแบบเลย ยังไม่พอ ดีไซน์บั้นท้ายก็ไม่เหมือนกับรถต้นแบบเลย คือเส้นสายต่อจากบานประตูท้ายก็ดูหนาเตอะ ไม่พลิ้วไม่ไหวเหมือนกับรถต้นแบบ การทำมุมเอนของไฟท้ายที่เรียกว่าเป็นคนละเรื่องกันเลยทีเดียว จนเราเริ่มไม่แน่ใจว่า Ora Lightning Cat ที่จะจำหน่ายจริงเนี่ย มันจะมีเวอร์ชันเดียวหรือว่า สอง เวอร์ชันกันแน่ เพราะดีไซน์บั้นท้ายเปลี่ยนไปขนาดนี้ก็น่าสงสัยไม่ใช่น้อยเลยครับ เมื่อมองบั้นท้ายเต็มๆจะพบว่ามันเป็นบั้นท้ายที่ออกไปทาง Retro Modern มากกว่าไปทาง Retro Sport สิ่งที่น่าสนใจก็คือดีไซน์ภายในห้องโดยสารที่ออกไปทางสปอร์ตมากกว่าออกไปทางย้อนยุค ที่ดูดีส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีการหุ้มวัสดุหนังภายในไว้หลายจุด และเส้นสายของดีไซน์ข้างในน่าจะอิงรสนิยมการออกแบบเพื่อเอาใจลูกค้าชาวเอเชีย และแน่นอนว่าชาวจีนเป็นหลัก แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากนัก ถ้าเทียบดูเฉพาะรถคันจริงๆ ไม่เทียบกับใคร ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่ามันเป็นรถที่มีทรงที่ดึงดูดใจเมื่อวิ่งบนถนนเมืองไทยแน่นอนเพราะว่ามันไม่มีรถสไตล์นี้ในราคาแมสแล้วนะครับ แม้รถคันจริงจะมีบั้นท้ายไม่ลาดเอนสปอร์ตเหมือนรถต้นแบบก็ตามทีเถอะ ถ้าลองนึกถึงการใช้งานจริงก็คิดว่าตัวรถคันจริงก็น่าจะมีเนื้อที่ภายในห้องโดยสารตอนหลังดีกว่าต้นแบบอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามถึงแม้ GWM Thailand ยังไม่ระบุว่า Lightning Cat แมวฟ้าฟาด จะเป็นหนึ่งใน potential ที่จะทำตลาดในไทย แต่ก็จัดว่าเป็นหนึ่งในโมเดลที่น่าสนใจมาก มากกว่า Ballet Cat ที่ดูแล้วว่าน่าจะเน้นขายตลาดจีนมากกว่า เพราะเอาง่ายๆว่าแค่เปิดตัวแบรนด์ จี ดับเบิลยู Ora ที่เยอรมนี เขาก็ไม่กล้าเอา Ballet Cat เนี่ยมาโชว์โฉมในยุโรปเลย ก็น่าแปลกไหมล่ะครับ เลยคิดว่า Lightning Cat สุดสปอร์ตสุดหรูเนี่ยน่าจะเป็นตัวเอกสำคัญในตลาดโลกค่อนข้างแน่ เอาล่ะ ไหนๆก็ทำข่าว Ora กันแล้ว เรามาดูสเปค Ora Cat หนึ่ง ในยุโรปกันดีกว่า เขาจัดเต็มยังไงบ้าง Ora Cat ในยุโรปติดตั้งขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงมากๆ แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำความเร็ว ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน แปดจุดห้า วินาที ทำความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับระยะทางวิ่งสูงสุด สี่ร้อย กิโลเมตร และไม่ระบุว่าจะมีรุ่น Extended ที่วิ่งได้ไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร มาขายหรือไม่ Ora Cat ขายในยุโรปจะติดตั้งเซ็นเซอร์รอบคัน อาทิ คลื่นเรดาร์ ห้า มิลลิเมตร เรดาร์อุลตราโซนิก สิบสอง จุด และกล้องรอบคัน สี่ ตำแหน่ง และมีเทคโนโลยี Automated Reverse Assist ระบบช่วยถอยหลังจากเส้นทางล่าสุด ห้าสิบ เมตร อัตโนมัติ เหมือนกับที่มีใน ฮาวาล เอช หก GWM โปรโมทเต็มที่ว่า Ora Cat หนึ่ง ติดตั้งชิป Qualcomm Snapdragon แปดหนึ่งห้าห้า ที่สามารถประมวลผลระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติเลเวล สอง อย่างแม่นยำ ในยุโรปจะเปิดจอง Ora Cat เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนส่งมอบอย่างเป็นทางการภายในครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบสอง หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ